สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ถอดสูตรกับภัทร จึงกานต์กุลและเอิร์ธกมลธรนะครับในวันนี้เนี่ยโอ้โห เอิร์ธมีข้อมูลดีๆมาฝากคุณผู้ชม
จาก TDRI ครับพี่เรื่องนี้
น่าสนใจมากเลยอะ
พี่พัดเคยได้ยินประโยคที่ว่าคนจนเล่นหวยคนรวยเล่นหุ้นไหมครับพี่
ได้ยินมาโดยตลอดครับ
มันเป็นประโยคที่ยอดฮิตวลียอดฮิตอยู่คู่กับคนไทย
อมตะ จริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นหวยหรือเป็นหุ้น ลึกๆในความหมายของมันก็คือคนไทยอ่ะชอบความตื่นเต้น
มันเร้าใจพี่
ชอบลุ้น มันเร้าใจทั้งหวยทั้งหุ้นมันให้ความรู้สึกคล้ายๆกัน
ครับและก็มีผลสำรวจออกมาพี่พัดว่าคนไทยกว่า 60% ครับหรือประมาณ32ล้านคน เล่นการพนันครับ
มากกว่าลงทุนใช่ไหม
มากกว่าการลงทุนพี่
ครับ
แล้วตัวเลขมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆพี่นักพนันหน้าใหม่เกิดขึ้นนะครับพี่ปีนึงเนี่ยประมาณ 800,000 คน 800,000 คน โอ้โหพี่พัด ถ้าเข้ามาเติมในตลาดถ้าสมมุติว่าเป็นบริษัทคิดเป็นบริษัทแล้วมีลูกค้าเข้ามาใหม่ปีละ 800,000 คนเนี่ย โอ้โห
เป็นธุรกิจที่หอมหวานมากแต่ว่าปลายทางของมันก็ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่
ครับ เฉพาะเงินในบ่อนออนไลน์นะพี่พัด
ครับ
ทุกวันนี้มีเงินทุนหมุนเวียนนะครับกว่า 100,000 ล้านบาท
ครับ
นักพนันเนี่ยราว2ล้านคน ที่หมุนเวียนอยู่ในนั้นตลอด โอ้โห
เอิร์ธจะชวนพี่คุยว่าอะไรครับ
พี่พัดมองเรื่องนี้ยังไงว่าถ้าสมมติว่าคนไทยอยู่กับ การเล่นหวย มากกว่าการลงทุน มันสะท้อนอะไรกับภาพเศรษฐกิจไหมพี่
จริงๆแล้วคือก็ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่ามันไม่ผิดเนอะถ้าเกิดเราอยากจะเดิมพัน
อืม
อยากจะให้มันใจมันมีความตื่นเต้นความสนุกเพราะนิสัยมนุษย์โดยพื้นฐานก็ชอบเอาชนะอยู่แล้ว
อืม
โดยเฉพาะถ้าเกิดมันเป็นมองการพนันเป็นเกมว่าเฮ้ยเราคิดถูกไหมแล้วเราตัดสินใจถูกเราได้เงินรางวัลกลับมาเนี่ย
ครับ
แล้วมันอยู่ในปริมาณที่มันไม่กระทบกับชีวิต
อืม
ให้มันเดือดร้อน
เล่นได้ไม่เดือดร้อน
ใช่เอาเป็นความสนุก ตื่นเต้นพอขำๆเช่นซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลซื้อหวยแบบอย่างถูกต้องตามกฎหมายนิดๆหน่อยๆ
อืม
หรือบางทีไปเที่ยวต่างประเทศที่เขามีคาสิโนถูกต้องแล้วเข้าไปแต่จำกัดเงินที่จะเสียไว้ชัดเจนเลยว่าเล่นแค่นี้เอาความเพลิดเพลินแล้วจบเนี่ย
ครับ
ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร
อืม
แต่หลายคนไม่จบแค่นั้นสิครับเพราะหลายคนบอกว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นน่ะก็ทำตัวเองให้เก่งไปเลยเป็นเซียนการพนัน แล้วก็ไม่ต้องไปทำธุรกิจหรือไม่ต้องไปทำงานเหนื่อยอะไรมากมาย สร้างรายได้จากการพนันนี่แหละ
แต่โลกใบนี้มันมีใครเก่งกว่าบ่อนอีกเหรอพี่เพราะบ่อนการพนันเนี่ยเขาคิดกฎกติกาทุกอย่างมาเพื่อเอื้อให้เขาชนะอยู่แล้วนะ
ใช่เพราะบ่อนต้องการแค่กินส่วนต่างและยิ่งคนเล่นพนันมากเท่าไหร่ส่วนต่างตรงนี้ก็จะมากขึ้นเท่านั้นแล้วยิ่งเป็นบ่อนออนไลน์ซึ่งมันรับลูกค้าได้จากทั้งโลกเนี่ยแค่กินส่วนต่างหรือเรียกว่าน้ำหรือเรียกว่าอะไรก็ตามก็รวยไม่รู้เท่าไหร่แล้วแต่คำถามสำคัญก็คือต่อให้บ่อนเหล่านั้นจะถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมายก็ตามเนี่ยแต่สบายใจหรือเปล่ากับการที่ไปเอาเงินของคนที่ทั้งมีความพร้อมทั้งวุฒิภาวะแล้วก็การเงินกับคนที่ไม่พร้อมแต่คิดว่าอยากจะรวยเร็วแล้วไม่มีใครไปเตือนเขาแล้วสุดท้ายชีวิตเขา
อืม ใช่ อืม
พลิกจากหน้ามือเป็นขอโทษนะครับหลังเท้าเลยอะ
อืม
หมดสิ้นเนื้อประดาตัว
ครับ
เราทำธุรกิจแบบนั้นน่ะต่อให้รวยขนาดไหนก็ตามอะ
มันไม่สุขนะพี่พัด
มันไม่มีความสุขนะแล้วคดีต่างๆที่มันเกิดขึ้นตามข่าวทุกวันนี้ ก็เกิดจากสิ่งที่เรารู้ว่า ถ้ามันเป็นการพนันที่ไม่ได้ถูกรับรองด้วยกฎหมายอย่างชัดเจนแล้วก็มีการป้องกันคนที่ยังไม่เหมาะสมที่จะเข้าไปเล่นเนี่ย
อืม
มันสร้างความเดือดร้อนให้กับสังคมขนาดไหน
ครับ ครับ
แล้วใครรับผิดชอบในสิ่งเหล่านี้
ใช่รวมถึงในระบบเศรษฐกิจยังไม่ต้องพูดถึงเศรษฐกิจพี่พัดพูดถึงเรื่องของการเกษียณ ตรงนี้ก็หนักแล้วนะเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีเงินลงทุนไม่มีเงินเก็บเนี่ยเพราะว่าถ้าเราดูตัวเลขพี่พัดตัวเลขไม่เคยโกหกใคร
ครับ
บัญชีการเปิดบัญชีพอร์ตหุ้นต่างๆในประเทศไทยนะครับ ไม่นับซ้ำนะพี่พัดมี 2-3 ล้านรายเท่านั้น
ถ้าเทียบกับคนไทยประมาณ70ล้านคนเนี่ย
ครับ
คนไทยยังสนใจเรื่องการลงทุนจริงๆเนี่ย น้อยมาก
2 ล้านคน
แล้วจริงๆคนที่ลงทุนในหุ้นเนี่ยหรือเรียกว่าเล่นหุ้นเนี่ยเล่นแบบเข้าใจว่าหุ้นมันทำงานยังไงเป็นการลงทุนในพื้นฐานหุ้นคุณค่าเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
ลงทุนในหุ้นซิ่งหรือเล่นหุ้นซิ่งเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ต่างกันไหม
ที่บอกอย่างที่พี่พัดบอกเมื่อกี้คือ คนเปิดบัญชีเนี่ย 2-3 ล้านแต่คนที่
ครับ
active จริงๆอ่ะพี่พัด 400,000 ถึง 600,000 คนเท่านั้น
ใช่ไง
โหตัวเลขมันต่างกันมากนะถ้าดูตัวเลข
แล้วอันนี้คือพอร์ตหุ้น
คนเล่นการพนันเนี่ย ครึ่งประเทศนะพี่
อย่าลืมนะนี่คือตัวเลขพอร์ตหุ้นคุณผู้ชมต้องย้อนกลับไปว่าแล้วก่อนหน้านี้
ครับ
คนไทยหรือคนทั้งโลกอ่ะเปิดบัญชีเล่นพอร์ตเหรียญคริปโตอ่ะ
อืม
ซึ่งจะบอกเป็นการลงทุนหรือจะเป็นการพนันก็สุดแท้แต่เล่นกันไปเท่าไหร่แล้วเจ๊งกันไปเท่าไหร่โดยเฉพาะปีที่ผ่านมา
ครับ โอ้โห โดยดร.นนฤทธิ์พิชยบุตรครับนักวิชาการอาวุโสของ TDRI เขาก็ออกมาบอกแบบนี้พี่พัฒน์
ครับ
มันมีข้อเสนอหนึ่งที่ว่าน่าสนใจเหมือนกันเขาบอกว่าอ่ะการที่จะเก็บภาษีหุ้นเนี่ยภาษีจากการเทรดหุ้นต่างๆภาษีลาภลอยต่างๆแบบนี้ทำไมไม่ดึงดูดให้คนเนี่ยเข้ามาลงทุนมากขึ้น
อันนี้ยิ่งกลับจะผลักให้คนน่ะหันไป
ถูกต้อง
เอาเงินจากวิธีอื่นที่ไม่ใช่การลงทุนในหุ้นแทนถูกไหม
ถ้าเอาเงิน จากหุ้นไปลงกับหวยอ่ะหุ้นเนี่ยเราคิดว่าเป็นบริษัท เราเป็นเจ้าของหุ้นคือการเป็นเจ้าของเอิร์ธไปซื้อหุ้นกับพี่พัฒน์เอิร์ธขอหุ้นด้วยครึ่งนึงได้กำไรมาแบ่งกันคนละครึ่งแบบนี้ธุรกิจเติบโตเราโตไปด้วยกัน แต่ถ้าเป็นหวยหรือเป็นสลากต่างๆพี่พัฒน์โอกาสการถูกพี่พัฒน์ว่าเท่าไหร่
ก็แล้วแต่สัดส่วนเลยแต่ยังไงก็ตามคนที่เป็นเจ้าเนี่ย เขาไม่มีทางปล่อยให้ตัวเองขาดทุนอยู่แล้ว
ถูกต้องครับ
สมมุติพี่ออกเงินรางวัลพี่เก็บมาคนละ1บาท100คน
อืม
แล้วพี่มีรางวัลใหญ่รางวัลเดียวเลยคือ50บาท
ครับ
แต่อย่างนี้อาจจะไม่จูงใจอาจจะแบ่งเป็นรางวัลย่อยๆแต่รวมแล้วทั้งหมดยังไงพี่ต้องได้รับมากกว่าที่ต้องจ่ายออกไปอันนี้คือหลักการง่ายๆของการเป็นเจ้ามือ
อืม ครับ
ดังนั้นเราเป็นรายย่อยที่เข้าไปเล่นในวงพนันอะไรก็ตามจะถูกกฎหมายไม่ถูกกฎหมายต้องเข้าใจว่ายังไงเราก็เสียเปรียบเจ้าวันยังค่ำอยู่แล้ว
ใช่พี่พัฒน์
ดังนั้นเล่นเอาแค่สนุกสนุกพอครับ
อืม
อย่าเล่นเอารวยครับ
พอลุ้นได้เพราะถ้าหวยเนี่ยถ้าเรากางสถิตินะบอกแล้วว่าตัวเลขไม่เคยโกหกใคร
ครับ
หนึ่งงวดเนี่ยมี100ล้านฉบับที่ออกมา ต่อเดือนต่อเดือนนะพี่งวดละอ่ะเดือนหนึ่งสองงวดงวดหนึ่งเนี่ยรางวัลที่หนึ่งมีโอกาสถูกนะครับคือหนึ่ง ในล้านครับพี่ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือ 0.0001%
ก็ถูกต้องอยู่แล้วคือพวกนี้จริงๆมันคือหลักคณิตศาสตร์อ่ะ
ครับ
คือพี่จะคิดทำโครงการอะไรขึ้นมาพี่ก็ต้องคำนวณตัวเลขคณิตศาสตร์ทั้งหมดแล้วว่าพี่ต้อง
อืม
อย่างน้อยๆคือต้องไม่ขาดทุนแต่จะเสมอตัวเป็นการกุศลก็คงไม่มีใครมีแรงจูงใจจะทำต่อเนื่องได้ยาวๆอย่างน้อยขอมีกำไรติดมือนิดหน่อยถ้าเป็นเชิงภาครัฐพูดให้สวยๆก็คือเป็นภาษีเป็นรายได้ทำนุบำรุงประเทศก็ยังฟังพอเข้าใจ
ครับ อ่า อืม ใช่ครับ
ถูกไหมแล้วก็แต่ละคนก็ซื้อกันคนละ ฉบับสองฉบับก็ไม่เดือดร้อนชีวิตมากพอเข้าใจได้
ครับ แต่สถิติมันไม่เป็นแบบนั้นนะพี่พัฒน์
นั่นน่ะสิพอเล่นแล้วมันเข้าแล้วมันออกไม่ได้ไง
คนนึงเนี่ย ยิ่งสลากออนไลน์ตอนนี้มันซื้อง่ายขายคล่องดีเหลือเกินหมดไวครับอันนี้ไม่ใช่เรื่องผิดถ้าคนมีกำลังเหลืออยากลุ้นชอบเล่นได้ไม่เป็นไร
นั่นน่ะสิ แล้วจากผู้เล่นเนี่ยแล้วติดแบบงอมแงมแล้วไม่ถอนตัวออกมาให้ได้เนี่ยเส้นทางต่อไปของพวกเขาก็คือในเมื่อเขาเอาเงินในอนาคตทั้งของตัวเองหรือถ้าเกิดเป็นเจ้าของบ่อนก็คือเอาเงินอนาคตเงินปัจจุบันของคนอื่นน่ะมาหมดแล้วแล้วคนที่หมดเนื้อหมดตัวจากการพนันเส้นทางต่อไปเขามีอะไรบ้างครับถ้าเขาไม่ขยันไปทำงานไปสร้างคุณค่าอย่างอื่น
อืม ครับ
เขาก็ต้องเข้าสู่วงการนี้แบบลึกขึ้น
ก็จะวนไปเรื่อยๆแบบนี้
ก็จะเกี่ยวข้องกับการเข้าไปอยู่ในเครือข่ายธุรกิจการพนันหรือบางทีอาจจะต้องไปทำธุรกิจสีเทาอย่างอื่นเพื่อจะเอาเงินมาเยียวยาชีวิตตัวเอง
เงินที่มันหาได้เร็วแล้วเงินมันร้อนเนี่ยมันก็อยู่กับเราไม่นานนะพี่พัฒน์นะ
ใช่เอิร์ธพูดถูกครับคุณผู้ชมเราก็พอทราบเนอะเงินมันมา2ประเภทจริงๆนะเงินร้อนกับเงินเย็นเงินเย็นมาช้าหน่อยแต่เวลามาแล้วมันอยู่กับเรามันอยู่นานแล้วมันค่อยๆต่อเติมงอกเงยให้เราเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นแต่เงินร้อนเนี่ยมาเร็วไปเร็วไม่พอระหว่างที่มันอยู่กับเราเนี่ยมันทำให้เราทุกข์ใจแสนสาหัสเลยนะครับ มันคือเงินร้อนไง
ครับ พี่พัฒน์แต่ต้องบอกว่าอ่ะหลายคนก็บอกโอ้ยไม่ได้ถูกหวังถูกรางวัลที่หนึ่งโอ้สองคนจะมาพูดหนึ่งในล้านหนึ่งในโอ้ยไม่ใช่
หวังแค่2ตัว3 ตัวใช่ไหม
สองตัวสามตัวก็กรุบกริบอ่ะ 2,000 3,000
อ่ะ งั้น2ตัว3ตัวเปลี่ยนชีวิตไหม
โอกาสการถูกพี่พัฒน์10,000ในล้าน
ก็ยังมีลุ้นขึ้นมาหน่อยกว่ารางวัลที่ 1ก็ถึงบอกไงว่า
1% ก็ ร้อยคนเราจะเป็นหนึ่งในร้อยนั้นหรือเปล่า
ถึงบอกว่าสำหรับ
โอ้มันก็ยังยาก <laughs> มันก็ยังยากมากๆอยู่ดีนะพี่
พี่ก็เป็นนะสำหรับหลายๆคนคือความสนุกในการได้ลุ้นเอาตรวจหวยนะเอาจริงนะต่อให้ตอนนี้ทางกองสลากเขาสามารถพิมพ์เลขเข้าไปในออนไลน์แล้วบอกเลยว่าถูกไม่ถูกเนี่ยความสนุกมันยังไม่เท่าค่อยๆไล่ไปทีละเบอร์มันมีเบอร์เราไหมอ่ะใช่ไหมความสนุกตรงนั้นอ่ะเข้าใจครับสำหรับการเขาเรียกอะไรการเสี่ยงโชคนิดๆหน่อยๆ
ครับ อืม ครับ เนี่ยแต่ถ้าพี่พัดไปซื้อในแอปเป่าตังตอนนี้ถ้าถูกปุ๊บเขาเด้งแจ้งเตือนเลยนะ
อันนี้ไงความลุ้นหายไปอีก
<laughs>
มันคุณค่าจริงๆของความลุ้นมันเหมือนแบบสอยต้นกัลปพฤกษ์อ่ะ
ไม่ได้พี่
แล้วต้องมานั่งแกะดาวดูโอ้ออกมาว่าอะไร
ความสะดวกของคนเนี่ยมันจะต้องพัฒนาไปอ่ะก็ว่ากันไป
ใช่ไหมล่ะก็พี่ถึงบอกว่าเอาเร็วมากๆเนี่ยตอนนี้คือเน้นจะทำรวยจากการพนันแล้วไงซึ่งยังไงเราในฐานะถ้าเป็น
<laughs> ครับ อืม
เป็นฝั่งลูกค้าเป็นฝั่งผู้บริโภคที่เข้าไปอยู่ในเกี่ยวกับการพนันยังไงเราก็ไม่มีทางชนะเจ้า
ครับ
อันนี้ต้องบอกเลย
แล้วต้องบอกคุณผู้ชมอีกอย่างหนึ่งว่าเราไม่ได้มาตัดสินว่าคนเล่นการพนันไม่ใช่คนดีคนไม่ดีไม่ใช่นะครับแต่เราบอกว่ามันก็ต้องเตรียมความพร้อมด้วยเพราะว่าอีกหนึ่งตัวเลขที่เอิร์ธว่าน่าสนใจพี่พัฒน์
ครับ
ก็คือเรื่องของการเตรียมพร้อมเกษียณครับพี่
สำคัญครับ
คนทุกคนต้องถึงเวลาเกษียณ แต่การเกษียณของประเทศไทยเนี่ย จุฬาครับพี่คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาเขาไปสำรวจมาว่าคนไทยเนี่ยค่าครองชีพในปัจจุบันนะครับจะต้องใช้เงินเฉลี่ยนะพี่พัฒน์ อยู่แบบไม่ได้สบายนะอยู่แบบกลางๆประหยัดประหยัดหน่อย
อยู่แบบพออยู่ได้อะ
เขียมๆหน่อย <laughs> 3 ล้านครับพี่
ประมาณเท่าไหร่ ต่อคนนะ
ต่อ1 คนครับ
จนหมดอายุไขเนาะ
ครับ ไม่รวมป่วยหนักไม่รวมเจ็บอะไรนะ
แล้ว ผมเชื่อว่าตอนนี้คุณผู้ชมหลายท่านคำนวณในหัวแล้วว่าต่อเดือนเราอยู่ประมาณเท่าไหร่คูณออกไปรายรับเราจะครบ3ล้านไหมตลอดทั้งปีหลายคนก็ก่ายหน้าผากเลยว่าโอ้ยากเหลือเกิน
โอ้
นั่นไง
แล้วค่าครองชีพมันสูงขนาดนี้พี่พัฒน์
นี่ไงถึงบอกต้องเร่งสร้างคุณค่าไง
เขาบอกหัวปวดเลยนะเนี่ย
ใช่ คือเงินที่ได้มาจากการพนันสมมติว่าใครบางคนโชคดีได้เงินรางวัลก้อนใหญ่มาเนี่ยเงินที่ไม่ใช่เงินร้อนเพราะได้มาถูกกฎหมายแต่ถ้าเราไม่รู้จักการบริหารเงินเนี่ยมาเร็วก็ไปเร็วเหมือนกันนะครับเพราะมันไปใช้กับสิ่งที่มันไม่ได้เกิดประโยชน์มากมายในระยะยาวมันเป็นการใช้จ่ายที่ได้ความสุขชั่วครู่เป็นการเสพสุขชั่วคราวเนี่ย
ครับ
สักพักมันก็หมดไปแล้วไงอ่ะโอ้โหโชคไม่ได้มาบ่อยๆนะใครมีใครถูกหวยรางวัลที่1ตลอดชีวิตเนี่ยเกิน1ครั้ง2ครั้งบ้าง
ถูกต้องพี่พัฒน์
ถ้าเจอพี่ขออยากรู้จักมากเลยแบบชาตินี้ทำบุญด้วยอะไรมามันไม่มีอ่ะ
พี่พัฒน์แล้วก็อีกหนึ่งตัวเลขที่น่าสนใจคือ
ครับ
ค่าเฉลี่ยเงินในบัญชีของคนไทยครับพี่
อ่ะเท่าไหร่เมื่อกี้บอก3ล้านคืออยู่ได้ทั้งชีวิตจนหมดอายุไขแล้วเงินในบัญชีเท่าไหร่
ใช่ เราต้องดูเงินค่าเฉลี่ยพี่พัฒน์ว่าเท่าไหร่
พี่ว่า
อ่ะคุณผู้ชมพิมพ์ทายมาเล่นๆนะ
ค่าเฉลี่ยนะ ทายมาเล่นๆนะก่อนเฉลยนะทายมาพิมพ์เข้ามานะฮะ
ครับ
ให้พี่เดานะ ล้านหนึ่งยังไม่ถึงเลย
พี่พัฒน์มองโลกสวยงามเกินไป
เฮ้ย
ค่าเฉลี่ยนะตอนนี้นะพี่พัฒน์เอาบัญชีทั้งหมดเลยมาเฉลี่ยกัน
ล้านหนึ่งนี่พี่ให้เยอะแล้วนะ
พี่พัฒน์เงินติดบัญชีตอนนี้ครับตัวเลขไม่เคยโกหกใครเงินฝากเฉลี่ยเพียงบัญชีละ 4,240 บาท
ตายละ คุณผู้ชมครับคุณเอิร์ธนี่นิสัยไม่ดีนะเอาข้อมูลที่ทำให้เราเครียด <laughs> เงินบัญชีเฉลี่ยคนไทย 4,000 กว่าบาทแต่ว่าการจะอยู่ได้ทั้งชีวิตเนี่ยต้องมี 3 ล้าน
อืม ครับ
โอ้โห ประมาณ1,000 เท่าอ่ะ
มันก็ไม่ใช่ทุกคนแต่ว่าค่าเฉลี่ยเนี่ยมันต่ำมากๆ
มันไม่ใช่ทุกคนก็จริงแต่นั่นแปลว่ามีคนจำนวนมากในสังคมที่ยังไม่สามารถจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้
แล้วก็บอกพี่พัฒน์ต่อเลยว่า 87% มีเงินฝากไม่ถึง 50,000 บาท
ก็ยังไม่พอกับการใช้เงิน พอประทังชีวิตตลอดทั้งชีวิตอยู่ดี
โอ้มันหลายเท่ามากๆพี่พัฒน์ดังนั้นเรามาบอกไม่ได้มาขู่แต่ให้เตรียมตัว
แต่มาเตือน ให้เตรียมตัว
ถูกต้องเพราะตอนนี้มันยังมีเวลา
และยิ่งสำหรับใครที่ยังมีกำลังวังชาดูรายการเราแล้วคิดตามได้เนี่ยคุณยังอยู่ในวัยที่สร้างคุณค่าได้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายมันเสื่อมไปเรื่อยๆเนี่ยความสามารถในการสร้างคุณค่าซึ่งกลายมาเป็นรายได้ของเราในอนาคตมันจะน้อยลงไปทุกวันทุกวันแต่ว่าตัวเลขที่คุณเอิร์ธบอกไปแล้ว3
ครับ
ล้านที่ต้องอยู่ให้ได้ภายใต้ค่าครองชีพปัจจุบันนะฮะ
อืม
มันจะยังสูงขึ้นต่อจากนี้อีก
ครับ
ดังนั้นนี่แหละคือสิ่งที่พวกเราทีมงานถอดสูตร PPTV เราต้องการจะเร่งมาสร้างคุณค่าให้พวกเราพี่น้องคนไทยตื่นตัวเรื่องนี้กัน
ใช่ครับ
อย่าไปสนใจเรื่องการพนันมากเลยมันไม่ได้ทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมันจะอยู่ได้แบบยั่งยืนในระยะยาว
อืม
อาจจะสุขชั่วคราวแต่ทรมานระยะยาวไม่ไหวนะครับ
อืม แต่เรื่องการศึกษาก็สำคัญ
ถูกต้อง
แล้วเมื่อวานเราดูโอ้โหพี่พัดอยากดูต่อ
ใช่เพราะถึงบอกว่าทำไมณวันนี้ใครที่พอจะมีกำลังถึงอยากให้ลูกเนี่ยได้การศึกษาที่ดีที่สุด
ครับ
ระบบการเรียนการสอนแบบนานาชาติเนี่ยมันช่วยพัฒนาศักยภาพของมนุษย์ได้อย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้าต้องมาคุยกันต่อ
ใช่ครับพี่
พักกันสักครู่ฮะ
สักครู่เดียวครับ